ครับเพื่อนๆวันนี้เรามีพูนนะครับ วันนี้เราจะแกงพูนใส่ปลาดุกนะครับนี่ครับแมงลักกับผักชีเตรียมไว้ด้วยครับ หลังจากนั้นเราก็มาโขลกน้ำพริกครับใส่ พริกหอมกระเทียม ตะไคร้ใส่ขมิ้นลงไปหน่อยเพื่อเพิ่มสีสันใส่ปลาร้ากะปิใส่ถั่วเน่าลงไปนะครับ เพื่อความอร่อยเราใส่ตำลึงลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ใบแมงลักแล้วก็พูนหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับปลาดุกเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ น้ำพริกก็โขลกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่น้ำมะกรูดนะครับใส่น้ำมะกรูดนี่ทำให้รสชาติมันหอมมากเลยครับนี่ถั่วเน่าครับผม เรามาตั้งน้ำกันเลยครับเตรียมเลยนะครับรอน้ำเดือดนะครับ เราจะทานกับข้าวเหนียวนะครับนี่ครับวันนี้จะกินกับข้าวเหนียวครับถึงเอาคู่กันครับอร่อยครับ น้ำเดือดเรียบร้อยนะครับ พอน้ำเดือดเสร็จเราก็ใส่น้ำพริก ที่เราตำ เองนะครับใส่ลงไปเลยครับนี่ครับ
น้ำ
สีมันสวยหลังจากนั้นเราก็ใส่ถั่วเน่าลงไปนะครับนี่ครับถั่วเน่าทางเหนือนะครับนี่ครับ ทำให้รสชาตินัวนะครับ สีสันสวยนี่มาจากขมิ้นนะครับทำให้สีสวยนะครับ
มีคน
หลังจากนั้นเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะครับนี่ครับ ใส่ปลาลงไปก่อนเลยนะครับ ผักเราก็ใส่ทีหลังครับ ใส่เข้าไปอย่าเพิ่งคนนะครับเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคาว ใส่ลงไปให้มันเดือด ให้มัน สักพักหนึ่งเราค่อยใส่ผักลงไปนะครับ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่พูนลงไปเลยครับนี่ครับ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะครับนี่ใส่ลงไป พูนนี่จากสวนของเราเองหลังบ้านนี้ครับ เราตัดมานะครับจากหลังบ้านนี่ครับต้นพูนหลังบ้านเราเองนะครับเราปลูกไว้นะครับ ถึงเวลาก็ตัดมาแกงได้เลยนะครับนี่แหละครับใครไม่รู้จักต้นพูนมาครับนี่ครับ ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะครับ
ยังไม่ต้องคน
รอพูนสุกเดี๋ยวเราค่อยใส่ผัก ตำลึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่อีกอย่างนะครับมะเขือเทศนะครับหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วย ผักตำลึงที่เราเด็ดไว้เรียบร้อยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ
รอปลาดุกมันสุก
หอมมากเลยนะครับสีสันก็น่ากินด้วยนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ปรุงรสตามต้องการของเราเลยครับเราอยากได้รสไหนก็ปรุง ไปเลยครับเพื่อนๆ จากนั้นใส่น้ำมะกรูดลงไปเลยครับนี่ครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับน้ำมะกรูดนี่หอมผิวมะกรูดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใบแมงลักนะครับ นี่ครับ พระเอกของเรา ใบแมงลักกับผักชีโรยลงไปนี่ครับ โอ้โห น่ากินจริง ๆ เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ สวัสดีครับ